อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า มู่ปิงเหมย หลังจากบรรลุขั้นชำระสวรรค์ ไม่จำเป็นต้องใช้กระเป๋าเก็บของอีกแล้วเนื่องจากสามารถใช้พลังของตนเองเปิดมิติเก็บของได้ มิตินี้ปลอดภัยมากและเป็นที่ชื่นชอบของเซียนทรงพลังหลายคน หวังหลินเปิดขึ้นมาหนึ่งมิติได้แล้วและคราวนี้เขากำลังจะเปิดมิติที่สองเพียงเพื่อเก็บเหล่าอสูรยุง มิติเก็บของนี้ต้องมีพลังปราณสวรรค์และพลังดั้งเดิมอย่างเพียงพอ หวังหลินไม่ขาดแคลนมากนักเนื่องจากเขายังมีหินหยกสวรรค์และผลึกดั้งเดิมเหลืออยู่จำนวนมากตอนนี้หวังหลินยื่นแขนขวาออกไปเกิดเสียงคล้ายมิติกำลังฉีกขาดดังกึกก้อง รอยแยกขนาดหลายร้อยฟุตอ้าเปิดออกและมีสายลมเย็นๆพัดออกมา ดวงดาวแห่งกฎกลับมาและสายฟ้าลอยออกไปสายฟ้ากระพริบวูบวาบรอบๆรอยแตกและทำให้มันมั่นคง ขณะเดียวกันมีเพลิงสีฟ้าพุ่งเข้าไปในรอยแยกและกวาดผ่านข้างใน ทำให้อากาศเย็นๆหายไปและมิติก็ขยายออกอย่างมหาศาล หลังจากนั้นไม่นานนักหวังหลินจึงนำหินหยกสวรรค์และผลึกดั้งเดิมออกมาโยนเข้าไปในมิติเก็บของ พวกมันระเบิดและเติมเต็มมิติให้มีพลังดั้งเดิมและพลังปราณสวรรค์อย่างเพียงพอ ทั้งหมดนี้เสร็จสิ้นในพริบตาโดยไม่เสียเวลาเปล่ายามที่มิติเก็บของเสร็จสมบูรณ์เขาจึงส่งข้อความออกไปราชายุงด้านล่างเขาส่งเสียงร้องออกมาทันที พอมันร้องคำรามอสูรยุงหมื่นตัวพุ่งเข้าไปในรอยแยกขณะที่หวังหลินเคลื่อนตัวต่อไป จำนวนอสูรยุงรอบๆเขาค่อยๆลดลง ท้ายที่สุดทั้งหมดก็เข้าไปในรอยแยกรวมถึงอสูรยุงสีม่วงสองตัวและสีทองหนึ่งตัวด้วย ราชายุงเป็นตัวสุดท้ายที่เข้าไปจากนั้นมันหันกลับมามองหวังหลินพออสูรยุงทั้งหมดเข้าไปแล้ว หวังหลินจึงสะบัดแขนและรอยแยกจึงหายไป ตอนนี้เหลือเขาเพียงคนเดียวในแดนสวรรค์วายุ ด้านหลังคือฝูงยุงนับไม่ถ้วนที่กำลังไล่ล่าอย่างบ้าคลั่งและกำลังเข้ามาใกล้ หวังหลินสูดหายใจลึกและนำยันเร่งความเร็วออกมาแปะไว้ที่ลำตัวโดยไม่ลังเล วิญญาณดั้งเดิมเริ่มกระตุ้นโดยไม่สนอาการบาดเจ็บ กลิ่นอายของเซียนขั้นทลายสวรรค์เปล่งออกมาผสมกับพลังเทพโบราณเขาหันกลับมามองฝูงยุงด้านหลังและโดยเฉพาะราชายุงตัวยักษ์ในใจมีความสงสัย ราชายุงตัวนี้ทรงพลังมากแต่มันไม่ได้ใช้วิชาอันใดและความเร็วไม่ได้อัศจรรย์ขนาดนี้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาขบคิดเรื่องนี้หวังหลินดวงตาส่องสว่างและพุ่งออกไปข้างหน้าทันที รอบๆตัวปรากฏระลอกคลื่นจำนวนมากและเขาก็ก้าวออกไป วินาทีนั้นร่างกายจึงพร่ามัวและเลือนหายไปอย่างไร้ร่องรอย บิดมิติ นี่เป็นครั้งแรกที่หวังหลินใช้บิดมิติในทะเลเมคา ทะเลเมคาปกคลุมไปด้วยสายหมอกและห่อหุ้มด้วยพลังลึกลับการใช้บิดมิติแทบจะไม่มีผลลัพธ์อะไรเลย เนื่องด้วยเหตุนี้วิชาบิดมิติจึงหาได้ยากยิ่งขึ้นในดาราจักรแห่งอื่นมันยิ่งหายากในทะเลเมคาอีกสภาพแวดล้อมกำหนดทัศนวิสัยสภาวะจิตใจและตำแหน่งของวิชาด้วย หากดาราจักรอีกสามแห่งเต็มไปด้วยหมอกดวงดาว เมื่อนั้นบิดมิติคงไม่มีวันเกิดขึ้นเพราะมันไร้ประโยชน์ต่อคนของทะเลเมคา หากได้รับรู้ความเข้าใจแม้จะไร้ประโยชน์แต่ก็ไม่มีสถานที่ใช้ กระทั่งในแดนสวรรค์วายุเองวิชานี้ยังถูกขัดขวางด้วย อย่างไรก็ตามวิชาบิดมิติเป็นหนทางเดียวในการเอาตัวรอดในแดนสวรรค์วายุ ท่านไม่สามารถเดินทางให้ไกลหรือผสานกับโลกได้อย่างอิสระหากไม่มีเป้าหมายในความคิดที่แม่นยำพอคงไปปรากฏตัวในสถานที่ไม่คุ้นตา หากปรากฏตัวในฝูงยุงคงตกอยู่ในอันตรายขั้นสุด นอกจากนี้วิธีการใช้บิดมิติให้ปลอดภัยที่สุดคือถึงสถานที่จะไปล่วงหน้าและค่อยผสานเข้ากับโลกความคิดและความคิดของหวังหลินนั้นละเอียดมากไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้าไปถึงส่วนลึกของแดนสวรรค์วายุ แต่ทั้งหมดที่ใช้บิดมิติจะต้องระมัดระวังตัวอย่างมาก เหตุผลอธิบายได้ง่ายๆก็คือในทะเลเมคามีคนรู้จักบิดมิติน้อยเกินไปและการจะมาที่นี่ยิ่งมีน้อยยิ่งกว่าดิ เอิมตอนนี้หวังหลินกำลังคิดเรื่องรอยแยกในการออกไปจากแดนสวรรค์พลังดั้งเดิมเริ่มรวมตัวกัน เสียงคำรามสั่นสะเทือนของฝูงยุงค่อยๆหายไปจากหู ราวกับเขาเข้าไปสู่ดินแดนประหลาด ร่างกายเปลี่ยนไปเป็นว่างเปล่าไร้ความรู้สึกราวกับเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลก รอยแยกอวกาศที่จะออกไปจากแดนสวรรค์ยิ่งชัดเจนในหัวจนแทนที่ทุกสิ่งอย่างยามที่หวังหลินรู้สึกสภาวะไร้ตัวตนเขาจึงก้าวเท้าพลังดั้งเดิมรวมตัวกันขณะก้าวจึงทำให้ร่างกายก่อตัวขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็ว รอยแยกอวกาศเข้าสู่เขตระดับแปดพลันปรากฏเบื้องหน้า ด้านหลังยังมีรอยแยกส่งเสียงกึกก้องแม้กระทั่งไกลออกไปยังมีเสียงคำรามคล้ายจะเดินทางข้ามกาลเวลา หวังหลินพุ่งเข้าไปในรอยแยกด้วยท่าทีสงบนิ่งออกไปจากแดนสวรรค์วายุ ตอนที่เขาไปจากแดนสวรรค์วายุ ดวงตาของชายชราที่อยู่บนหนึ่งในสามแผ่นดินส่วนลึกของแดนสวรรค์พลันดวงตาส่องสว่างขึ้นมา ครั้งนี้ข้าจะช่วยเจ้าครั้งต่อไปข้าจำเป็นต้องให้เจ้าช่วยข้า หวังหลินเดินออกมาจากรอยแยกและเข้าสู่เขตระดับแปดเขามองหมอกอันคุ้นเคยและรู้สึกไม่สะดวกสบายอยู่บ้าง เนื่องจากแดนสวรรค์วายุนั้นไม่มีหมอกดังนั้นเขาจึงเห็นได้ไกลและกว้างขวาง ในทะเลเมคานี้หมอกดวงดาวทำให้จำกัดระยะการมองเห็นด้วย สำนักอมตะหวังหลินพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว การเดินทางไปแดนสวรรค์วายุครั้งนี้ข้าได้อสูรยุงจำนวนมากแต่นั่นยังไม่เพียงพอ หากอาการบาดเจ็บของข้าฟื้นฟูดีรวมถึงการร่วมมือของอสูรยุงข้าถือว่ายังไม่ไร้กำลังซะทีเดียวจากการหนีต้าเสินข้าเพียงต้องใช้เวลาอีกเพื่อทำให้ราชายุงวิวัฒนาการและจากนั้นข้าก็จะได้อสูรยุงอีกมาก ในสำนักอมตะระดับแปดการแข่งขันของเขตระดับห้ากำลังเกิดขึ้นบนแท่นซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งของดวงดาวสำนักเต่าม่วงยืนหนึ่งในการประลองและแทบจะไม่มีใครเทียบได้เสียงดังสนั่นกึกก้องขึ้นบนแท่นและทำให้เซียนรอบด้านนับแสนคนให้ความสนใจ เฟิ่งไห่และคนอื่นๆของสำนักอมตะกำลังอยู่ในพื้นที่ชั้นในสุด ด้านข้างเป็นชายชราผมแดงพร้อมกับเซียนทรงพลังของสำนักอมตะอีกบางส่วนบนแท่นสูงสุดมีชายชราสวมชุดสีขาวกำลังชี้ใส่ศิษย์สำนักเต่าม่วงที่กำลังจะต่อสู้กับหนึ่งในสิบระดับห้าแห่งอื่นและร้องเสียงหัวเราะความแข็งแกร่งของสำนักเต่าม่วงต้องยกความดีความชอบให้แก่ลั่วหยุนคงสหายเซียนหวังสำนักเทพเจ้าไม่อาจพาเขาออกไปได้แล้ว ชายชราชุดขาวท่าทีสุภาพและเต็มไปด้วยชีวิตชีวาดวงตาเปล่งประกายระดับบ่มเพาะของเขาสูงส่งเผยกลิ่นอายของเซียนขั้นทลายสวรรค์อย่างไม่ลังเล ด้านข้างเขามีหญิงสาวสองคนนั่งอยู่ทั้งสองนางต่างก็เป็นหญิงสาวรูปลักษณ์น่าตะลึงสตรีชุดม่วงทำให้หัวใจใครทุกคนที่เห็นต้องเต้นรัว บนใบหน้ามีความเย็นชาราวกับไม่มีสิ่งใดในโลกทำให้หัวใจนางเคลื่อนไหวและแสดงความอ่อนแอออกมาได้ความน่ารักและงดงามของนางเป็นเหมือนสิ่งที่ไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้ ราวกับนางฟ้าที่เพียงแค่นั่งอยู่ที่นี่ก็ทำให้เซียนรอบด้านทุกคนสนใจแล้ว อย่างไรก็ตามนางเย็นชาเกินไปคล้ายกับตัดทุกอย่างรอบด้านปลดปล่อยความรู้สึกโดดเดี่ยวออกมา ราวกับดอกลิลลี่เบ่งบานอย่างโดดเดี่ยวหรือไม่ก็เป็นสายลมที่มาจากแคว้นต่างแดน ทุกอย่างไม่คุ้นตาและไม่มีใครที่คุ้นหน้า ด้านข้างนางคือหญิงสาวอีกคน แม้นางจะไม่ได้น่ารักมากแต่ใบหน้าอันสวยงามและอ่อนโยนทำให้ใครทุกคนตกหลุมรักได้ รอยยิ้มของนางราวกับดอกไม้สีขาวเบ่งบานจนทุกคนหลงเสน่ห์ นางกำลังยิ้มดวงตาเปล่งประกายน้ำเสียงเจ้ยเจ้าดุจนกร้องขับขานเจ้าสำนักเคร่งเครียดเกินไปแม่นางแค่กล่าวถึงอาจารย์ที่ลั่วหยุนคงยกย่องไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าเขาจะยอมรับว่าเป็นสำนักเทพเจ้าหรือไม่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ข้าจะตัดสินได้ชายชราชุดขาวยิ้มออกมาและไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้อีกแต่พวกเขากำลังพูดคุยกันต่อเนื่อง บางครั้งก็มองไปที่หญิงสาวแต่ก็ไม่อาจคาดเดาตัวตนของนางได้ ตอนนี้บนแท่นต่อสู้ลั่วหยุนคงก้าวเดินออกมาจากพื้นที่สำนักเต่าม่วงเขาคือเจ้าสำนักและมีสิทธิ์เข้าร่วมด้วยชุดคลุมสีม่วงทำให้เขาดูสง่างามและมีบารมี อีกด้านหนึ่งคือเจ้าสำนักระดับห้าอีกแห่งเขาเป็นชายชราสวมชุดสีดำและมีสีหน้าท่าทางน่าเกลียดยิ่ง หวังซานซานมองลั่วหยุนคงบนสนามและเอ่ยขึ้นกับหญิงสาวคนข้างๆกัน ลั่วหยุนคงผู้นี้เป็นคนเก่งและคุ้มค่าที่อาจารย์จะยกย่อง แม้ระดับบ่มเพาะไม่ได้สูงแต่ดูเหมือนเขาผสานเข้ากับโลกได้ดังนั้นความเข้าใจเรื่องเต๋าจึงล้ำลึกพี่หญิงมู่คิดเช่นไร มู่ปิงเหมยไม่มีความสนใจในการประลองของทะเลเมคา นางมาที่นี่เพราะข้อเสนอของหวังซานซาน นางมองหลัวหยุนคงและเอ่ยขึ้นเบาๆ เขาถือว่าเป็นเซียนที่ยอดเยี่ยม นางไม่รู้ว่าทำไมแต่ตอนที่นางเห็นลั่วหยุนคงร่างอีกคนหนึ่งปรากฏขึ้นในใจนาง โอ้เช่นนั้นต้องมีเซียนแบบลั่วหยุนคงอีกจำนวนมากในที่ที่พี่หญิงมู่จากมา หวังซานซานกระพริบตาและยิ้มแย้ม ก็คงแบบนั้น มู่ปิงเหมยดูเหมือนไม่อยากพูดคุยต่อ ข้าสนใจอยู่เล็กน้อย ลั่วหยุนคงบ่มเพาะมาเกือบเกือบสามพันปีและไม่ได้พึ่งเม็ดยาอันใด เขาบรรลุขั้นเทวะได้ในเวลาพันปี อีกพันปีบรรลุขั้นส่องสวรรค์และอีกพันปีบรรลุขั้นชำระสวรรค์ ความเข้าใจเรื่องเต่าของเขาลึกล้ำมาก แม้กระทั่งหลี่เฉียนเหมยแห่งสำนักทะลวงสวรรค์ยังเสาะหาเขาเพื่อสนทนาเต๋า ข้าสงสัยว่ามีคนแบบเขาในที่ที่พี่หญิงมู่จากมาด้วยหรือ คนที่พูดขึ้นมาไม่ใช่ชายชราชุดขาวแต่เป็นชายวัยกลางคนข้างๆกัน มู่ปิงเหมยขบคิด หลังจากนั้นสักพักนางจึงเอ่ยขึ้นเบาๆราวกับกำลังหวนรำลึก ข้ารู้จักคนที่บรรลุขั้นแกนลมปราณได้ในเวลาสองร้อยปี บรรลุขั้นแปลงวิญญาณได้ในเวลาห้าร้อยปี ขั้นเทวะได้ในเวลาแปดร้อยปี ขั้นหยินหยางในเวลาพันปีก่อนที่ข้าจะจากมา เขาบ่มเพาะได้ไม่เกิน สองพัน ปีและบรรลุขั้นชำระสวรรค์ระดับต้นแล้ว เขตแดนของเขาคือชีวิตและความตายและพัฒนาไปเป็นเขตแดนเวรกรรม มีคนอยู่น้อยมากในโลกที่สามารถเทียบเคียงเขาได้ บางทีลั่วหยุนคงอาจจะมีระดับบ่มเพาะสูงกว่า แต่เมื่อเทียบด้านเต๋าแล้วเขามิอาจเทียบได้แม้กระทั่งในการต่อสู้ความเป็นความตาย เขาก็ยังเทียบไม่ได้ ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ประณามสำนักอมตะหนึ่ง คำพูดของมู่ปิงเหมยบางเบาราวกับกำลังครุ่นคิดถึงอดีต ความเศร้าและอารมณ์ลึกลับค่อยๆเข้าสู่หูทุกคนในสำนักอมตะ แม่นางหวังซานซานกระพริบตาปริบๆและเอ่ยด้วยรอยยิ้ม น้องสาวอยากจะรู้จักคนที่ทำให้พี่หญิงมู่ยกย่องได้ขนาดนั้นจริงๆ มู่ปิงเหมยส่ายศีรษะและเอ่ยเสียงเบา ข้ากลัวว่าจะไม่มีโอกาส หลังจากเขาไปข้าก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหน หลังเราแยกกันทุกอย่างก็เปลี่ยนไป โอกาสที่เขาจะมาทะเลเมคาไม่ได้มีมากนัก ชายวัยกลางคนจากสำนักอมตะเห็นได้ชัดว่าเป็นคนที่มีสถานะสูงส่ง ไม่เช่นนั้นคงไม่นั่งอยู่พร้อมกับเจ้าสำนัก พอได้ยินเช่นนี้เขาจึงเอ่ยอย่างสงบนิ่ง หลังได้ยินจากสหายเซียนมู่ข้าก็อยากรู้อยากเห็นเช่นกัน เขามีพรสวรรค์เหมือนที่สหายเซียนมู่กล่าวไว้จริงใช่ไหม ข้าสงสัยว่าชื่อเสียงเรียงนามเขาจะชื่ออะไร หวังว่าสหายเซียนมู่จะบอกข้าได้ หากข้าพบเขาสักวันหนึ่งจะไม่ทำหยาบคายใส่ เหตุผลนี้ไม่สุภาพเล็กน้อยมู่ปิงเหมยขมวดคิ้วพลางมองชายวัยกลางคนอย่างเย็นชาและเอ่ยขึ้น ไม่จำเป็นต้องบอกชื่อเขาให้ท่านรู้หรอกการที่ท่านจะเจอเขาอาจจะไม่ได้โชคดีขนาดนั้นชายวัยกลางคนหัวเราะเขาไม่คิดมากและส่ายศีรษะแค่เซียนขั้นชำระสวรรค์ข้าอยากจะรู้จักเขาจริงๆเพราะถ้าได้เจอเขาข้าอาจจะมอบโอกาสอันดีงามให้ แต่ในเมื่อสหายเซียนมู่ไม่อยากพูดก็ช่างมันเถอะเจ้าสำนักอมตะและชายวัยกลางคนดูสงบนิ่งแต่ในใจไม่ได้ยินดีเขามองชายวัยกลางคนแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้พูดสิ่งใด หวังซานซานเป็นคนฉลาดนางยิ้มและเปลี่ยนหัวข้อสนทนาท่านเจ้าสำนักข้าได้ยินว่าพี่หญิงหลี่ก็มาด้วย นางอยู่ไหนเสียเล่า หวังซานซานอธิบายให้มู่ปิงเหมยฟังพี่หญิงหลี่เป็นหนึ่งในอัจฉริยะของทะเลเมคาเรา บ่มเพาะเพียงพันปีนางก็บรรลุขั้นทลายสวรรค์ได้แล้ว แม้กระทั่งท่าทางของมู่ปิงเหมยยังเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อได้ยินนางพยักหน้าขึ้นลง สหายเซียนหลี่มีความสัมพันธ์บางอย่างกับสำนักต้นกำเนิดซึ่งเป็นสาขาของสำนักอมตะ ดังนั้นนางจึงไม่ได้อยู่นี่และอยู่กับพวกเขาแทนชายชราอธิบายเขาก็งุนงงกับเรื่องนี้เช่นกัน สำนักต้นกำเนิดเป็นสำนักสาขาระดับอะไรหวังซานซานตกตะลึงนางไม่เคยได้ยินสำนักนี้มาก่อนผู้อาวุโสเฟิ่งท่านเห็นกับตาด้วยตัวเองเช่นนั้นอธิบายให้ทุกคนเถิดผู้อาวุโสชุดขาวมองไปที่เฟิ่งให้ เฟิ่งให้ท่าทางประหลาดใจเล็กน้อยพลางลุกขึ้นคำนับฝ่ามือให้กับหวังซานซานและมู่ปิงเหมยเขามองไปรอบๆและพบเซียนเฒ่าหลายคนมองมาที่เขาดูเหมือนจะมีหลายคนไม่รู้รายละเอียดและได้ยินมาเท่านั้นความจริงแล้วพวกเขาจะงุนงงก็ไม่แปลกอะไรหลี่เฉียนเหมยเป็นคนมีชื่อเสียงและนางก็มาสำนักระดับห้าโดยไม่คาดคิด ไม่ใช่แค่เพียงคนรู้จักเท่านั้นนางกลับลงมือฆ่าเซียนระดับเจ็ดแทนพวกเขาอีกหลังจากกระแอมแห้งๆเฟิ่งให้ยิ้มบิดเบี้ยวท่านเจ้าสำนักข้าเองก็ไม่รู้รายละเอียดเชิงลึกนักตอนที่สหายเซียนหลี่มาถึงนางถามเรื่องสำนักต้นกำเนิดระดับห้า ตอนนั้นหลิวหญิงเจียแห่งสำนักเพลงสวรรค์และเจ้าหลงได้พูดคุยส่วนตัวกับสำนักต้นกำเนิด จากนั้นสหายเซียนหลี่ก็โจมตีทำลายร่างของสหายเซียนเจ้าและเกือบจะฆ่าหลิวหญิงเจียไป ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับคนชื่อหลิวในสำนักต้นกำเนิด หลังเขากล่าวจบทุกคนในสำนักอมตะต่างก็อยากรู้อยากเห็นหวังซานซานยิ้มขึ้นพี่หญิงหลี่เป็นคนเงียบๆยากนักที่จะไปทำให้โกรธหากนางโจมตีจะต้องมีเหตุผลผู้อาวุโสเฟิ่งคนชื่อหลิวนี้เป็นใคร เฟิ่งให้พยักหน้าคนชื่อหลิวนี้ข้อมูลลึกลับจริงๆข้าได้ตรวจสอบอย่างลับๆและพบว่าเขาเป็นผู้อาวุโสในสำนักต้นกำเนิดและเกี่ยวข้องกับหลิวหยานเฟย จากนั้นข้าก็ตรวจสอบบันทึกและพบว่าในสำนักต้นกำเนิดมีคนชื่อหลิวจื่อห้าวเขาฝึกฝนการปรุงยาอย่างบ้าคลั่งและจากไปเมื่อหลายปีก่อนเพื่อหาสมุนไพร ตั้งแต่นั้นก็ไม่เจอเขาอีกเลยข้าสงสัยว่าเขาไปเจอสหายเซียนหลี่และเข้ากันได้ดีอย่างไร ลั่วหยุนคงดูเหมือนจะใกล้ชิดกับเขาด้วย เขาก้าวออกมาหาสำนักต้นกำเนิดและยอมต่อสู้กับสำนักเพลงสวรรค์และเจ้าหลง พอฟังจากคำพูดเขาดูเหมือนว่าความเข้าใจเรื่องเต๋าของหลิวจื่อห้าวจะสูงมากกว่าเขาอีก ลั่วหยุนคงชื่นชมเขาอย่างมากกระทั่งบอกเป็นในว่าเขาทำให้ลั่วหยุนคงรู้แจ้งก่อนหน้านี้ ลั่วหยุนคงบอกว่าถ้าหลิวจื่อห้าวมาที่การประลอง เมื่อนั้นลืมเรื่องการเป็นอันดับแรกในหมู่สำนักระดับห้าไปได้เลย เขาสามารถขึ้นเป็นที่หนึ่งท่ามกลางสำนักระดับหกได้ด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำ เขาอ้างว่าหลิวจื่อห้าวสามารถฆ่าหลิวหญิงเจียได้เหมือนบี้มด เหตุผลที่สหายเซียนหลี่ไม่ได้ทำร้ายหลิวหญิงเจียก็เพราะอีกฝ่ายไม่เชื่อคำพูดพวกนั้น และต้องการสู้กับหลิวจื่อห้าวดังนั้นสหายเซียนหลี่จึงให้โอกาสเขา หลังกล่าวจบทุกคนก็เงียบเสียงในทันทีคนที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดต่างมีตำแหน่งสูงส่งในสำนัก พวกเขาจินตนาการถึงลั่วหยุนคงและต้องการดูแลเขาให้ดี แต่พอได้ยินจากเฟิ่งให้ว่าลั่วหยุนคงชื่นชมหลิวจื่อห้าวแค่ไหนความสนใจแต่ละคนจึงหันเหที่หลิวจื่อห้าวพร้อมๆกันนั้นในการประลองลั่วหยุนคงเพียงก้าวมาข้างหน้าแค่หกก้าว ทำให้เจ้าสำนักระดับห้าอีกฝ่ายหน้าซีดเผือดทุกก้าวดูเหมือนจะย่ำไปบนจิตใจของคนผู้นั้นและทำให้ความคิดปั่นป่วนฉากเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนที่กำลังเฝ้าดูต้องเคร่งเครียดและเริ่มพูดคุย เห็นได้ชัดว่าการก้าวเท้าของลั่วหยุนคงผสานกับเขตแดนตนเองและดูเหมือนจะผสานกับโลกด้วย เจ้าสำนักที่ต่อสู้กับลั่วหยุนคงพลันยิ้มบิดเบี้ยวและคำนับฝ่ามือข้าขอยอมแพ้ท่านคู่ควรต่อการเป็นยอดเซียนของสำนักอมตะเราข้าชื่นชมท่านจากใจจริงเช่นนั้นเขาก็โค้งตัวใส่อัฒจันทร์และรีบจากไป การแข่งขันของสำนักระดับห้ากำลังจะจบลงและเพราะตัวตนของหลี่เฉียนเหมย สำนักต้นกำเนิดจึงยังไม่ได้ขึ้นมาตอนนี้สำนักต้นกำเนิดเป็นเพียงสำนักเดียวที่ยังไม่ได้ขึ้นมาต่อสู้ผู้อาวุโสที่รับผิดชอบการแข่งขันของสำนักระดับห้าพลันปรากฏตัวในอากาศเขามองดูตำแหน่งสำนักต้นกำเนิดและเอ่ยขึ้นท่าทีนิ่งๆสำนักต้นกำเนิดเข้าสู่ลานประลองสำนักต้นกำเนิดยังอยู่ในมุมทิศเหนือกลิ่นอายอดกลั้นเต็มไปทั่วบริเวณหลี่เฉียนเหมยนั่งอยู่ที่นั่น มองดูท้องฟ้าด้วยความสับสนและรำลึกราวกับนางกำลังคิดอะไรบางอย่างหลิวหยานเฟยหน้าซีดพลางกัดริมฝีปากหลังจากผ่านไปสักพักนางยืนขึ้นมา นางเป็นคนเดียวที่มีระดับบ่มเพาะสูงที่สุดในสำนักต้นกำเนิดดังนั้นนางต้องเข้าสู่การต่อสู้ครั้งนี้ หลังจากนางยืนขึ้นนางมองผู้คนของสำนักต้นกำเนิดรวมไปถึงศิษย์พี่ทั้งสามและศิษย์ของนางเอง หลังจากถอนหายใจนางลอยเข้าหาสนามประลองราวกับผีเสื้อโบยบิน อาจารย์ซิ่วหยุนมองหลิวหยานเฟยออกไปพร้อมกับนางเต็มไปด้วยคราบน้ำตา นางไม่รู้ว่าต่อจากนี้ชะตาของสำนักต้นกำเนิดจะเป็นเช่นไรบางทีพวกเขาอาจจะโดนยุบเข้าจริงๆวินาทีนี้ผู้คนรอบๆสนามเงียบสนิทและมองไปที่สนามต่อสู้ทั้งหมดได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นและกำลังมองดูว่าคนลึกลับจากสำนักต้นกำเนิดจะปรากฏตัวขึ้นหรือไม่สายตานับพันคู่รวมกันมาหลิวหยานเฟยหน้าซีดยิ่งกว่าเดิมแต่ดวงตามุ่งมั่นเคลื่อนร่างให้เร็วขึ้นมาถึงเบื้องหน้าลั่วหยุนคง ลั่วหยุนคงมองหลิวหยานเฟยด้วยสายตาซับซ้อนสำนักต้นกำเนิดไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับคนอื่นแค่ข้าก็พอแล้ว หลิวหยานเฟยยืนอยู่บนสนามพร้อมกับสายตาหลายพันคู่รวมกันที่นางร่างกายของนางอ่อนแอ แต่ตอนนี้มีพลังลึกลับช่วยเหลือนางเอาไว้ซึ่งทำให้นางสงบนิ่งลงได้เขาสัญญากับข้าว่าจะมาข้ามั่นใจว่าเขาจะมาหลิวหยานเฟยกัดริมฝีปากและมองขึ้นไปบนท้องฟ้านางร่างหนึ่งที่กำลังส่งรอยยิ้มให้กำลังใจ รอบด้านเงียบสงัดการแข่งขันของสำนักต้นกำเนิดเดิมทีคงไม่ต้องให้ความสนใจอันใด แต่ด้วยคนลึกลับผู้นั้นจึงทำให้เซียนทุกคนอยากรู้อยากเห็น แม้กระทั่งสำนักระดับหกและระดับเจ็ดยังรวมสายตามาที่การต่อสู้นี้สหายเซียนโปรดชี้แนะหลิวหยานเฟยโค้งคำนับต่อลั่วหยุนคงเล็กน้อยด้วยสายตามุ่งมั่น ลั่วหยุนคงขบคิดชั่วครู่ก่อนจะหันกลับมาหาเจ้าสำนักอมตะและผู้อาวุโสคนอื่นเขาคำนับฝ่ามือและเอ่ยด้วยน้ำเสียงฟังชัดแต่เผยระดับขั้นชำระสวรรค์ไปด้วย เหล่าผู้อาวุโสของสำนักหลักสิบไม่อยากต่อสู้กับสำนักต้นกำเนิดเรื่องนี้ไม่ยุติธรรม บนแท่นที่มู่ปิงเหมยนั่งอยู่ชายชราชุดขาวขมวดคิ้วเฟิ่งไห้ซึ่งรับผิดชอบการต่อสู้กลับมีสีหน้าหนักใจพลางร้องตะโกน ไม่ยุติธรรมอะไรลั่วหยุนคงเจ้าหมายความว่าอะไร น้ำเสียงเขาทรงอำนาจและกลบคำพูดของลั่วหยุนคงไว้หมด ลั่วหยุนคงหน้าซีดเล็กน้อยด้วยระดับของเขาจึงดูไร้ความหมายเบื้องหน้าเซียนเฒ่าเช่นเฟิ่งไห้ อย่างไรก็ตามเขาสูดหายใจลึกและคำนับฝ่ามือศิษย์รู้จักคนผู้หนึ่งจากสำนักต้นกำเนิดเขามีระดับบ่มเพาะสูงส่งและรู้แจ้งเต๋าอย่างลึกซึ้งหากเขามาศิษย์คงด้อยกว่าหากศิษย์เอาชนะสำนักต้นกำเนิดก่อนที่เขาจะมาที่นี่ มันคงไม่ยุติธรรมต่อสำนักต้นกำเนิดศิษย์ลั่วหยุนคงมาที่นี่เพื่อต่อสู้กับเขาข้าต้องการพิสูจน์ความพยายามของเต่าข้าข้าต้องการชัยชนะที่แท้จริงหรือแพ้โดยไม่ต้องเสียใจ หลังเขาเอ่ยขึ้นมาเซียนรอบด้านทั้งหมดเกิดความโกลาหลคนลึกลับนั้นได้ทำให้ทุกคนสนใจอยู่แล้ว แต่ด้วยคำพูดของลั่วหยุนคงชื่อเสียงของคนลึกลับนั่นยิ่งเพิ่มพูนทบทวีจนถึงระดับสูงสุด ตอนนี้ทุกคนต่างก็คาดเดาไปต่างๆนานาว่าคนลึกลับนี้เป็นใคร มีความสามารถแบบไหนถึงทำให้ลั่วหยุนคงเป็นแบบนี้ รวมถึงหลี่เฉียนเหมยด้วย ลั่วหยุนคงผู้นี้คู่ควรที่อาจารย์จะยกย่องจริงๆเขาเป็นลูกผู้ชายมาก หวังซานซานมองไปที่ร่างอันสมสง่าและซื่อตรงของลั่วหยุนคงด้วยแววตาสนใจ ลั่วหยุนคงและหลิวหยานเฟยเจ้าทั้งสองคนออกมาข้างหน้า คนที่พูดไม่ใช่เฟิ่งไห่หรือผู้อาวุโสของสำนักอมตะแต่เป็นชายชุดขาวซึ่งเป็นเจ้าสำนักอมตะตอนนี้เขาสนใจหลิวจื่อห้าวมากแล้วจริงๆ